ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ badge ของ Bowling แล้วก็ badge ของ Grocery Shopping Badge นะฮะ ใน map Ability War อีกแล้วนะฮะ ซึ่งผมจะสอนเอา badge ทั้งหมดให้ครบ จนกว่าจะหมด map เนี้ยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ค่อยสอนเอาพลังใน map นี้นะครับ เอาง่ายๆคิดสภาพว่าเป็น Slap Battle นั่นแหละ แต่แค่เป็นอีกเกมหนึ่งเนาะก็วิธีการรับ badge ของ Bowling ท่านผู้ชมต้องลงมาตรงนี้ลงมายัง Area นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมกดวิ่งก่อนนะ เดี๋ยวผมใช้ shift lock ก่อน โอเค ดูซิใช้ได้เปล่า โอเคได้ละ โอเคนะครับ พอท่านผู้ชมมาเจอเห็ดใหญ่ๆตรงนี้ ท่านผู้ชมกด กระโดดไปเลย พอเรากระโดดเด้งมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ badge นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมทำไปแล้ว ผมก็เลยไม่มี badge ขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู badge อันต่อไปกันเลยนะครับ badge อันต่อไปนะครับ มีชื่อว่า Grocery Shopping Badge นะ ซึ่งก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องเอาอ่าอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเล่นในคอมนะ คือเวลาเราจะ drop ของเนี่ย เราต้องกด backspace นะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบปุ่มลบมาเลยนะ ก็ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมต้องเอา ตัวพืชก่อนนะครับ plant เนาะ มันต้องใช้ สี่พัน พัชนะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมเข้าประตูสีฟ้าไปเลย พอท่านผู้ชมเข้าประตูสีฟ้ามาแล้วท่านผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับ คือก่อนอื่นเราจะพาไปเอาเบอร์เกอร์ก่อนไง ให้ลงมาด้านล่างนะ หลังจากนั้นก็ลงมาเลย ท่านผู้ชมจะเจอแฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงนั้นนะ ให้ท่านผู้ชมเก็บไปเลย โอเค พอได้แฮมมาแล้ว ต่อมาเราก็ต้องไปเอาพิซซ่านะครับ ซึ่ง พิซซ่า มันจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ น่ะ พิซซ่าจะอยู่ในนี้นะ เข้าไปเลย แล้วก็ให้รับไปนะฮะ อ่า ได้สอนแล้วเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมกด backspace นะ อันนี้ได้สำหรับในคอมนะ เป็นการ drop ของสองอัน โอเค ผมจะ drop อีกอันหนึ่งนะ โอ้ หลังจากนั้นเราก็ทำการกด reset ไปเลยนะครับ หลังจากเรากด reset เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราทำการเอา gravity เนาะ แล้วก็ให้เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ กด E แล้วก็บินขึ้นไปด้านบนนะฮะ ให้มันได้เนาะ ตกใจ โอเครอนะครับ แล้วเราค่อยกด E อีกครั้ง อ่า ขึ้นมาด้านบนนะ หลังจากนั้นเนี่ย แล้วก็มาเอาเค้กนะครับ อ่า แล้วก็ให้ลงมาเอาของที่เรา drop ด้านล่างนะ ผมบอกนะครับว่าอันนี้มันสำหรับคอมนะ สำหรับโทรศัพท์ผมไม่รู้นะครับ โอเค พอเราได้ของครบทั้งสามอย่าง เราก็จะได้ badge มานะฮะ ก็กินที่ร้านไปเลย ก็นี่นะ ได้ badge มาแล้วนะฮะ ก็สั้นๆ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็คืออันนี้คือ badge นะ ถ้าจะจำไม่ผิดเนาะ ก็ น่าจะมีแค่นี้แหละนะฮะ ก็ ถ้าจะไม่ผิดนะ พอแล้วพอเราได้ของครบสามอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือแค่นี้เลยนะครับ เอาจริงมันอาจจะไม่ได้แบตนะ เพราะว่าไม่รู้บั๊กอะไร ไม่รู้ว่าผมทำถูกด้วยหรือเปล่า แต่ว่าผมเดาว่าผมน่าจะได้ครบทั้งหมดแล้วแหละนะครับ โอเคเนาะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมขอสำรวจดูก่อนว่ามันมีผิดพลาดอะไรบ้าง ทำไมไอไม่ได้แบชนะฮะ อ๋อ ของก็ครบนี่ อ๋อ คือมันไม่ได้ในเซิร์ฟเวอร์ พี วี พี นะ มันต้องทำในเซิร์ฟเวอร์รวม แต่ว่าวิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละฮะ ก็ใครที่ชอบรีฟอร์กไลค์แชร์ตามด้วยอย่าลืมขอเลิกเอียเล็ก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมซื้อกางเกงแล้วก็กดซื้อเสื้อแล้วก็กดซื้อโอ้ยพูดโม้หมดแล้วก็นี่ไปเป็นรถแหละบาย